พี่น้อง ข้อยสิพามาเบิ่งผักสมุนไพรค่ะ พืชสมุนไพร ผักสมุนไพรเนาะ หากินยากค่ะ คิดว่าทุกคน บ่ได้มีทุกคนค่ะ แต่ข้อยอยู่เยอรมันข้อยปลูกเนาะ ข้อยฮู้พระสรรพคุณเพิ่นว่ารักษาเรื่องผิวหนังอิหยังซี้ค่ะ เป็นสมุนไพร เพราะว่าหลายคนอาจสิบ่มัก เพราะว่าจั่งใดล่ะ กลิ่นเพิ่นอาจสิแบบ กินเข้าไปเพิ่นมีกลิ่นคาว ตามชื่อเพิ่นเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักพลูคาวเพิ่นว่า งามบ่ มื้อนี้ข้อยย้ายใส่กระถางน้อยขึ้นค่ะ เมื่อก่อนข้อยใส่กระถางใหญ่อยู่ไว้ข้างล่างเนาะ มันหลายโพด ข้อยก็เลยเปลี่ยนค่ะ ปลูกใส่กระถางนี่ปีนี้งามขนาดค่ะ บ่ทันได้เก็บเลย โดนฝนแล้วงามจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เป็นสมุนไพรพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากรู้สรรพคุณไปอ่านเบิ่งรายละเอียดเพิ่นนะคะ แต่ก็คือตรงนี้ข้อยปลูกไว้กินกับเอี่ยมข้าวทอดเนาะ ผู้ใดมักก็กินได้หลายอย่างค่ะ มันคล้ายๆว่ามันคือ ใบคือผักขมบ่ เอาไปลวกกินกับอันนี้อาจสิได้ค่ะ แต่ข้อยบ่เคยลองเนาะ แต่มาปลูกไว้เพราะว่าเอาไปกินกับเอี่ยมข้าวทอดค่ะ กินคำแรกสองคำอาจสิกลิ่นคาวนิดนึง กลิ่นเพิ่นแฮง แต่กินไปกินมาอร่อยค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ